ข่าวสั้นของเราวันนี้เป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่ของชุดว่ายน้ำครับ นั่นก็คือข่าวการเปิดตัวของ Speedo Fastskin สี่จุดศูนย์ ซึ่งเมื่อพูดถึงแบรนด์นี้หลายคนน่าจะคุ้นเคย เพราะเราได้เห็นนักกีฬาว่ายน้ำดังๆ ใช้แข่งขันกันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์นี้เขามีอายุมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ล่าสุดนั้น Speedo ได้ร่วมกับทีมพัฒนาและวิจัยของ Aqualab ในการพัฒนาชุดใหม่ล่าสุดตัวนี้ออกมา โดยวัตถุดิบทำจากแบคทีเรียที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมใหม่ สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดว่ายน้ำนี้จะมีผิวที่ถูกออกแบบให้เลียนแบบกับผิวหนังของฉลาม ที่นอกจากจะเพิ่มความเร็วในการว่ายน้ำได้แล้ว มันจะถูกออกแบบให้พอดีกับตัว ฟิตกับร่างกายพอดี ปรับแต่งให้เหมาะกับกล้ามเนื้อในระดับไมโครมิเตอร์ สแกน สาม มิติ คำนวณด้วยระบบ เอ ไอ และใช้การพิมพ์แบบวิศวกรรมชีวภาพ สาม มิติ ซึ่งโดยวิธีนี้ผู้สวมใส่ชุดจะได้ชุดที่แนบกับร่างกายชนิดที่เรียกได้ว่าเหมือนกับการพิมพ์ภาพลงบนร่างกายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านักกีฬาก็สามารถเลือกสีสันที่ตัวเองชอบได้ เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับบุคลิกภาพของแต่ละคน ผลการวิจัยบอกว่าชุดว่ายน้ำนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการว่ายน้ำไปได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสี่สิบ ฟังดูอาจจะเป็นตัวเลขที่น้อย แต่ว่าทุกวันนี้นักกีฬาระดับมืออาชีพต้องการทำลายกำแพงของสถิติ ซึ่งคาดกันว่าภายในปี สองพันสี่สิบ นี้ เราจะได้เห็นนักกีฬาที่สามารถโค่นสถิติ ยี่สิบ วินาทีของฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร ของการว่ายน้ำชาย และ หกสิบ วินาทีของการว่ายน้ำท่ากบ ร้อย เมตร ในการว่ายน้ำหญิงนะครับ นี่คือตัวเลขที่ Speedo อ้างว่าจะเป็นอย่างนั้นในอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้า หรือภายในปี สองพันสี่สิบ นี้นั่นเองครับ